มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เสนอ โครงการการรักษาคุณค่าลายผ้าล้านนา สู่การเพิ่มมูลค่าด้วยทุนทางวัฒนธรรม ชาวปกาเกอะญอมีชื่อเสียงในด้านการทอผ้าเป็นวัฒนธรรมประจำเผ่า เสื้อเด็กและหญิงสาวจะนิยมใส่เป็นชุดทรงกระบอก พร้อมด้วยทอประดับลวดลายอย่างมีสีสัน
ปากกยอดั้งเดิมก็จะมีไร่ฝ้าย ปลูกข้าวในสวนในไร่แล้วก็จะเอาฝ้ายไปหว่านนิดๆแล้วก็ฝ้ายนี้เอามาใช้ในครอบครัว เอามาทอใช้ในครอบครัวทำนานๆไปแล้วก็รู้สึกว่ามีคนอยากได้ ก็เลยทำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมีคนต่างจังหวัดต่างประเทศก็มาออกแบบให้บ้าง เราก็ไม่ทิ้งดั้งเดิมของของเราอย่างเงี้ย
ชาวปกาเกอะญอเป็นชนเผ่าที่มีฝีมือในการทอผ้าเก่งที่สุดเผ่าหนึ่ง ซึ่งหญิงสาวจะได้รับการถ่ายทอดฝีมือการทอผ้ามาจากผู้เป็นแม่ตั้งแต่ยังเป็นเด็กหญิงในวัยประมาณสิบปี และมักจะทอเสื้อผ้าไว้ใช้สวมใส่ในชีวิตประจำวันทั้งของตนเองและสมาชิกในครอบครัว
ผ้าปากกยอก็จะเป็นเสื้อออกมาลักษณะนี้ ก็จะเป็นผ้าปากกยอ ตอนที่ไม่แต่งงานนี่ก็จะใส่ชุดขาว ถ้าแต่งงานเสร็จแล้วนี่ห้ามใส่ชุดขาวต้องเปลี่ยนเป็นลักษณะนี้ค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายสอนมาแบบนี้ก็เลยทำตามเขา เป็นสีห้อมค่ะ สีห้อม แล้วก็สีครามแล้วก็สีรากไม้ที่ออกมาแดงๆนี่ก็เอามาใช้ทอสิ้นแบบนี้ได้ค่ะ ถ้าสีรากไม้ปากกยอนี่ถ้าแต่งงานแล้วต้องจะเป็นใส่สิ้นแดง แล้วก็จะมีผ้าเสื้อใส่ผ้าแดงสามที่ แล้วก็ใส่ลูกเดยเยอะๆ แบบนี้แสดงว่าแต่งงานเรียบร้อย
ผ้าทอของชนเผ่าปกาเกอะญอมีลักษณะเป็นผ้าทอหน้าแคบที่ใช้เครื่องมือทอแบบห้างหลัง หรือที่เรียกกันว่ากี่เอว ลักษณะการทอผ้าแบบกี่เอวนี้ ผู้ทอจะต้องนั่งกับพื้น เหยียดขาขนานตรงไปข้างหน้าทั้งสองข้าง มีสายคาด สายคาดอาจทำด้วยแผ่นหนัง หรือผ้าที่ทบกันหลายๆชั้น หรือเชือกที่ฟั่นเป็นเกลียวให้แข็งแรงผูกติดด้วยด้ายเส้นยืนคาดรัดโอบไปด้านหลังของเอว อีกด้านหนึ่งจะผูกมัดกับเสาเรือน หรือโคนต้นไม้ หรือหลักที่มีความแข็งแรงก็ได้ ผ้าที่ทอจะถูกกำหนดตามความต้องการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นทอ เช่น ผ้าทอสำหรับเสื้อ ผ้าทอสำหรับผ้าซิ่น ผ้าทอสำหรับผ้าโพกศีรษะ หรือผ้าทอสำหรับทำเป็นย่าม
ดั้งเดิมพระบุรุษนี่ก็สีห้อมจะอยู่ตรงจะอยู่ตรงริม สีสีไฟตูนไฟตูนนี่ไม่ต้องจำเป็นย้อมนะดอกไฟมันจะเป็นแบบนี้เลยเสื้อผู้ชายเขาก็จะทอไฟตูนกับขาวไฟตูนกับขาวเขาจะมาทอด้วยกันเขาจะใส่ถึงจนที่นี่เลย ผู้ชายไปทำบุญหรือไป ไปไร่ไปสวนอะไรอย่างนี้ปกยอนี่ไปไหนมาไหนไม่มีย่ามนี่ ไม่ได้เลยเหมือนกับไปเปล่าๆในย่ามนี่ก็จะมีหมาก เมี่ยง ยาเส้น ของห่อข้าว แกงอะไรอยู่ที่ในถุงไม่ว่าไปในเมืองไม่ว่าไปที่ไหนหิวหิวตรงไหนก็กินตรงนั้น ย่ามนี่ปกยอลองลองสังเกตดูที่ในเมือง ไม่ไม่ว่าชนเผ่าไหนจะมีย่ามติดตัวทุกคนเลย ใช่เหมือนกับสำคัญ แต่ บางคนก็สตางค์นี่ไม่ไม่มีมียาเส้นมีหมากมีภู มีอะไรอยู่ในย่ามเราก็สบายใจแล้วแบบเนี้ย
ผ้าทอของชนเผ่าปกากยอหรือกะเหรี่ยง ในอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน มีความโดดเด่นด้วยลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวปกากยอ ลายผ้าทอที่พบในทุ่งหัวช้าง มักได้รับอิทธิพลจากความเชื่อและตำนานของชนเผ่า
แต่ว่าผ้าถุงก็ชื่อผ้าถุงเนี่ยนะแค่ลายมันต่างกันว่าอันนี้ก็ลายลายไส้เดือน อันนี้เขาเรียกว่าลายไส้เดือนตัวนี้แม่นี่ตรงที่ออกมาเป็นลายลาย ตัวแรกนี้จะเป็นฝ้ายขาว ฝ้ายขาวที่เราทำเส้น แล้วก็เรา จะมามัด แต่มัดนี่ต้องมีเป็นคู่ เป็นเป็นคู่ให้ถูกหนึ่ง ไม่ใช่ว่ามัด เลื่อยเปื่อยนี่ก็ไม่ไม่ออกมาเป็นลวดลายแบบนี้อันนี้จะเป็นหนีแม่เกาะ มีทางพระบรมบอกว่าทอไว้ทอไว้แล้วก็ลูกเขาไปเป็นทหารอะไรนี่ ถ้ามีสงครามอะไรเกิดขึ้นนี่เขาจะปลอดภัยเฉพาะลายนี้เท่านั้นเขาจะเขาจะทออันนี้โดยเฉพาะเลยเขาจะทอโดยเฉพาะให้ลูกเอาไปแค่หนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็รู้แต่ลูกไปเป็นทหารลูกไป อยู่กับช้างอะไรจะปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็รู้แต่อันนะเออไม่ไม่ได้ทอใหม่เอาผ้าถุงเก่าๆของแม่นี่ตาเอาหนึ่งเล็กเล็กๆน้อยๆสี่นิ้วห้านิ้วก็เอาไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะถ้าลายแบบนี้เขาว่า ลายปีมผม ปีมที่เขาเสียบผมอ่ะเนี่ยใช่ปีมปรับผมอ่ะ ลายแบบนี้ลายปีมปรับผม ถ้าถ้าหากว่าลายแบบนี้อีกก็จะเป็นลายของช่อ สับปุจืออภอนี่นะลายดอกมะไฟ อันนี้ลายดอกมะไฟ เขาก็เรียกว่าถ้าภาษาปากยอลายสับปุจืออันนี้ลายเมฆฟักทองค่ะเอามาบวกกับลายสับปุจือ
ศิลปะลวดลายบนผืนผ้าทอของชนเผ่าปกากยอ มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่แสดงถึงตัวตนที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ ลวดลายต่างๆมักเกิดจากการสังเกต การใช้จินตนาการ นำเอาลักษณะเด่นจากสิ่งที่พบเห็นในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัว ตลอดจนประเพณีและคติความเชื่อของชนเผ่า มาประยุกต์ถ่ายทอดลงสู่ลวดลายบนผืนผ้าได้อย่างงดงาม ด้วยเทคนิคการสร้างสรรค์ลวดลายที่หลากหลาย การมัดหมี่ การปักด้วยด้ายหรือไหมพรมหลากสี การปักประดับตกแต่งด้วยเมล็ดลูกเดือย ภูมิปัญญาการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติของแม่จันสีคำทิยะจากทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน ที่ขึ้นชื่อเรื่องการทอผ้าจากสีธรรมชาติออกมาเป็นเสื้อกะเหรี่ยงแบบดั้งเดิมที่สวยงามละมุนตาและเป็นมิตรต่อโลก
ตอนแรกก็จะเป็น ห้อมเป็นต้นห้อมเสร็จแล้วไปตากที่ในสวนแล้วก็เอาเอามาหมักเสร็จแล้วสีมันก็จะออกมา หมักน้ำธรรมดานะสามวันค่ะ อันนี้สีออกหมดแล้ว อันนี้ใส่ปูนขาวปูนขาวที่คนแก่สมัยก่อนกินนะ ปูน ปูนใช่ปูนกินหมักเพื่อสีมันเกาะกับปูนให้เขาเข้ากันอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องซวกแบบนี้ จ้ะ ก็รู้สึกว่าถ้าฟองเล็กนี่เหมือนกับ มันไม่ตกตะกอนอ่ะอืมถ้าวูบว่าแบบนี้แสดงว่าดีรู้สึกว่ามันตกตะกอนเนี่ยค่ะซวกซวกเสร็จแล้วแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน ลูกนี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ถ้าลีนะใสๆทิ้งก็มันมันจะตกอยู่ตะกอน หนึ่งกิโลได้แค่หนึ่งขีดนะเนื้อห่อ จ้ะ ได้ได้ใบห้องแค่หนึ่งขีด
เอกลักษณ์ลวดลายที่มีลักษณะเป็นลวดลายดั้งเดิมที่ปรากฏบนผืนผ้าทอปกากยอที่สืบทอดต่อกันมาจากบรรพบุรุษหลายชั่วอายุคน เป็นลวดลายที่พบได้ในแทบทุกพื้นที่ เช่น ลักษณะลายเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปแบบต่างๆ ลายดอกไม้ ลายเส้นตรง ลายกากบาท นิยมทอกันด้วยฝ้าย ทอด้วยกี่เอว จึงต้องใช้ผ้าที่ทอเหมือนกันสองผืน มาเย็บต่อกัน ลักษณะลวดลายของผืนผ้าปกากยอ ยังคงเอกลักษณ์ลวดลายโบราณดั้งเดิม ที่สืบทอดต่อเนื่องมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
เด็กในหมู่บ้านนี่ จบมสามก็ไปเป็นแม่บ้าน ไปอยู่ร้านคาราโอเกะเดี๋ยวถ้าแม่จบแล้วนี่ก็คงจะจบที่แม่เนี่ยคนหลานก็เรียนแต่หนังสือหนังสือก็ไปเป็นครูไปเป็นอะไรพยาบุพยาบาลอะไรหมดเลยอ่ะ
ด้วยภาวะทางเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในสังคมเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงไป สังคมชนเผ่าปกากยอก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังคงมีอีกหลายพื้นที่ที่ยังคงทอผ้าด้วยตัวเอง เพื่อใช้สวมใส่ในครอบครัว และใช้สำหรับพิธีสำคัญตามวัฒนธรรมของชนเผ่า แต่ถึงอย่างไรชนเผ่าปกากยอก็ยังคงเอกลักษณ์ที่สะท้อนวิถีแห่งชนเผ่าไว้อย่างเหนียวแน่นไม่แพ้กลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ